คึกคักแม่ข้าวต้มเกมสร้างความสมานฉันท์รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2565 ณ สนามกีฬากลางตำบลแม่ข้าวต้ม นายพิสิฐ ไชยชนะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแม่ข้าวต้มเกม ประจำปี 2565 โดยมีนายเพียร กันติ๊บ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข้าวต้มกล่าวรายงาน ในนามของประธานการจัดการแข่งขันตลอดจนคณะนักกีฬากองเชียร์และผู้คุมทีม วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมกีฬาเด็กเยาวชนและประชาชนแม่ข้าวต้มเกมในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมความสามัคคีนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนตำบลแม่ข้าวต้ม ให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและรักในการเล่นกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย รู้จักการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมและเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข้าวต้มและหน่วยงานอื่นๆในตำบลแม่ข้าวต้ม การจัดการแข่งขันกีฬาเด็กเยาวชนและประชาชนตำบลแม่ข้าวต้มแม่ข้าวต้มเกมครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข้าวต้มจัดตั้งงบประมาณจัดการแข่งขันรวมทั้งอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆและได้รับการสนับสนุนและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน แม่ข้าวต้มเกมในปีนี้จัดให้มีการแข่งขันระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 ธันวาคม 2565 มีเด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ตำบลแม่ข้าวต้มเข้าร่วมแข่งขันซึ่งจัดการแข่งขัน 7 ประเภทกีฬาได้แก่ กรีฑาฟุตบอล แฮนด์บอลแชร์บอล วอลเลย์บอลตะกร้อและเปตอง กิจกรรมกีฬาเด็กเยาวชนและประชาชนแม่ข้าวต้มเกม ในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี กิติทัศน์ สุริมาศูนย์ข่าว News24 ภาคเหนือรายงาน
วัตถุประสงค์การจัดงานของกีฬาเยาวชนเกมครั้งนี้ ก็เพื่อให้เยาวชนเราห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็มีความสัมพันธ์ ที่ว่ามีความมุ่งหมายว่าต้องมาทะเลาะกันภายในตำบลมีความเชื่อมโยงกันภายในตำบลแม่ข้าวต้มเพราะว่า กีฬามิตรสัมพันธ์ของเยาวชนของเรานี่ถ้าบ่มีกีฬา มิตรสัมพันธ์ของเยาวชนนี่ต่างฝ่ายก็ต่างบ่เข้าใจซึ่งกันและกันเราก็ลองหันมาดังจัดงานกีฬามิตรสัมพันธ์ของเยาวชนเพื่อสร้างความสัมพันธ์คือตำบลแม่ข้าวต้ม ตอนนั้นจัดอย่างบ่ได้สักอย่างตอนนี้โครงการตัวนี้ก็เริ่มมาทำตั้งแต่ปีตัวนี้ขึ้นมา คิดว่า ผลไปข้างหน้าคิดว่าผลประโยชน์จะมีต่อเยาวชนแล้วก็จะคงจะจัด งานกีฬาสัมพันธ์ของเยาวชนอีกต่อไปครับผม